ทำไมเราต้อง reconcile business partner เนื่องจากว่าตัวระบบเองนะคะ จริงๆแล้วเมื่อเรามีการตั้งหนี้นะคะ เราไปทำรับทำจ่ายเนี่ยระบบเขาจะ auto reconcile อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้อง reconcile แต่กรณีไหนที่เราจะต้องมา reconcile นะคะ บี พี ในตัวระบบก็คือกรณีที่คู่ค้าของเราค่ะ เป็นทั้งลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ แล้วเราต้องการเคลียร์นะคะ ตัวหนี้นะคะระหว่างกัน เราสามารถมาทำในเรื่องของหน้าที่เป็น บี พี internal reconcile ได้นะคะ เราจะ reconcile วันไหนนะคะ as of วันไหนเราก็ใส่วันนั้นนะคะ และระบบของเราค่ะ เราสามารถนะคะเลือกเป็น multiple ตัว business partner อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปคือกรณีที่คู่ค้าของเรามีทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ เราจะต้องเลือกเป็น multiple ที่เป็น business partner นะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะในส่วนของตัวลูกหนี้เจ้าหนี้เข้ามา reconcile กัน เมื่อเราเลือก บี พี code เรียบร้อยแล้วค่ะ เรากดเข้ามาเพื่อทำการ reconcile เราสามารถเลือกเอกสารนะคะ ฝั่งลูกหนี้เจ้าหนี้มา reconcile กัน การ reconcile นั้นนะคะ ในส่วนของตัวที่เป็น account ตัว reconcile เนี่ยจะต้องเป็นศูนย์จะ reconcile กันได้นะคะ จะสังเกตค่ะว่าในส่วนของการ reconcile นะคะ มันจะมียอดนะคะ เราอาจจะยอดไม่ครบนะคะ เราก็สามารถ partial นะคะในการ reconcile ได้นะคะ เมื่อเรามีการ partial reconcile กระทบยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดเป็นศูนย์แล้ว เรากด reconcile ในส่วนของตัวระบบนะคะ เขาก็จะ gen นะคะ ในส่วนของการ reconcile ให้เราเลยนะคะ ตัดยอดนะคะให้กับเราในส่วนของตัวลูกหนี้นะคะ ตัดยอดหนี้ออกนะคะ แล้วก็ในส่วนฝั่งของเจ้าหนี้ก็ตัดยอดหนี้ออก ดังนั้นเวลาเรามีการเอ่อเรียกดู aging นะคะ ตัว aging ก็จะถูกเคลียร์ยอด ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วส่วนตัวยอดไหนที่มีการ partial ไม่เต็มยอด ระบบก็จะคงเหลือยอดใน aging นั้นๆให้เรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่มีเอกสารคงค้าง aging เยอะนะคะ ดังนั้นตัวที่เป็น business partner ที่เป็น internal reconcile ก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลทางฝั่งของอายุหนี้ในฝั่งของลูกหนี้และเจ้าหนี้ได้ค่ะ
Stay a while, stay.